แต่สำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะอยู่ตัวคนเดียวอาจยังไม่มีคู่นะครับหรือว่าอาจจะต้องทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ครับ อืม อืม
แล้วครอบครัวไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะเป็นทริปคนโสด
อืม อ่า
นี่อาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนอยากจะออกไปท่องเที่ยวมากขึ้นนอกจากกลุ่มคนโสดแล้วตอนนี้ททท.เองก็กำลังมุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ครับตอนนี้เตรียมจะทำเส้นทางท่องเที่ยวสละโสดนะทั้งการท่องเที่ยวโดยเครื่องบินเส้นทางท่องเที่ยวล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา ไปไหนบ้างไปทำกิจกรรมอย่างเช่นไหว้พระทำบุญคือต้องขอพรไงวัดไหนวัดดังเรื่องมีคู่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็คาดว่าจะนำร่องได้ช่วงต้นปีหน้าที่จะถึงนี้ก็คือปี
ครับ อืม อ่า
64 นะครับเป็นทริปที่จะเปิดโอกาสให้คนโสดได้ออกไปเที่ยวไปสร้างความสัมพันธ์ไปรู้จักกับเพื่อนใหม่รู้จักกับคนใหม่ๆบ้างเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองก็ถือเป็นการต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักด้วยนะครับ
อืม อ่า ครับ ทางททท.นะครับก็ยังคาดว่าเส้นทางนี้จะเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนักท่องเที่ยวที่มีความชื่นชอบด้านอาหารทุกประเภทคุณเจสารคุณเข้าเกณฑ์นี้นะ <laughs> รวมถึงกลุ่มชาวต่างชาติที่ทำงานด้านดิจิตอลนะครับกลุ่มเส้นทางศรัทธากลุ่มที่ต้องการไปสถานที่ที่เพิ่มพลังฟื้นฟูสุขภาพหรือสมดุลในร่างกายและกลุ่มการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์ฮะ
ครับ โอ้
มาหมดเลยสายมูก็มา
อันนี้ต้องเป็นคุณชมัยพรไหมเชิงดาราศาสตร์ไปดูดาว อย่างวันก่อนเราไปเที่ยวนิทรรศการบนดาวอังคารใช่ไหม
<laughs> Beyond the Star เออครับ
คุณชมัยพรเนี่ยอาจจะชอบไง
เขาอยากไปนะน่ะเขาอยากไป
<laughs> คือมาทุกแนวเลยอ่ะอย่างถ้าเป็นแนวผมเนี่ยก็ชื่นชอบเรื่องของการกิน
เออ ครับ
กินแล้วมีความสุขไงไปเที่ยวแล้วได้แบบกินท้องอิ่มแล้วก็มีความสุข
เนี่ย ใช่ คือการไปเที่ยวเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการไปดื่มด่ำธรรมชาติเท่านั้นจริงๆแล้วท่องเที่ยวโดยเฉพาะในประเทศไทยนั้นเนี่ยมันมีหลากหลายในมิติให้เราได้ไปเที่ยวมีความสุขกันนะครับเหมือนที่ทางรายการวันใหม่วาไรตี้ของเรานะครับวันพรุ่งนี้เราจะยกขบวนกันไปเลยนะครับไปจัดรายการกันนะครับที่หน้าพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีซึ่งแน่นอนไม่ใช่แค่เรื่องของธรรมชาติเท่านั้นเดี๋ยวเราจะไปดูถึงความเป็นมาความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วก็อาหารการกินฮะ
ครับ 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 ก่อนที่จะยกไปสด
ครับ
จัดรายการที่จังหวัดอุดรธานีวันพรุ่งนี้
อืม อืม
ให้เป็นน้ำจิ้มสักเล็กน้อยแล้วกันคุณผู้ชมครับเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับพาคุณผู้ชมไปดูสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดอุดรธานีต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากเจ้าถิ่นนะครับพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับเป็นสะพานหินธรรมชาติอยู่ที่ตำบลท่าลี่อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีงดงามขนาดไหนตามไปดูพร้อมกันเลยครับ
ครับ
ป่าสีเขียวในช่วงเริ่มต้นฤดูหนาวกับการเดินทางเพื่อไปสัมผัสธรรมชาติ การท่องเที่ยวในบ้านเกิดในวันนี้ เดินทางจากตัวเมืองอุดรธานีไปถึงปลายทาง เป็นระยะทางกว่า 93 กิโลเมตร เริ่มต้นจากการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต สู่การออกไปสัมผัสจริงด้วยตัวเองค่ะ วันนี้พาทราบลำนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลท่าลี่จังหวัดอุดรธานี โบจะพาทุกคนไปชมแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดอุดรธานี อยากรู้ว่าเป็นยังไง ติดตามชมกันเลยค่ะ จุดหมายในวันนี้คือสะพานหินธรรมชาติที่อยู่ท่ามกลางป่าเขาในเขตวนอุทยานภูเขาสวนกวาง การเดินทางจะต้องใช้รถจากชุมชนในตำบลท่าลี่ เพื่อนำทางขึ้นไปยังสะพานหินธรรมชาติ ระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร ซึ่งที่นี่ชาวบ้านได้จัดตั้งเป็นวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนค่ะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เมื่อมาถึงก็จะพบกับผาเขาหินสหาย ที่มีความสวยงามของลายหินและต้นไม้ขนาดใหญ่ค่ะ เดินต่อไปประมาณ 200 เมตร ก็จะพบกับสะพานหินธรรมชาติที่เหมาะกับการถ่ายรูป เหมือนกับได้ยืนอยู่บนสะพานที่ถูกสร้างขึ้นมาจากหินเลยทีเดียวค่ะ สะพานหินธรรมชาติแห่งนี้ถูกสันนิษฐานว่าเกิดจากการกัดเซาะผุพังในชั้นหินทรายของหมวดหินพระวิหาร ซึ่งเป็นชั้นหินทรายขนาดใหญ่ ที่เคยปกคลุมพื้นที่บริเวณนี้ในอดีต ถูกแรงบีบอัดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก เกิดรอยแตก และกระแสน้ำกัดเซาะจากน้ำหลากแซะเอาส่วนที่อ่อนแอออกไป จนเกิดเป็นสะพานหินธรรมชาติ และชาวบ้านได้ค้นพบเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแห่งใหม่ ในตำบลท่าลี่ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีในปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้ยังมีจุดชมวิวผาตากส่งที่สามารถมองเห็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียว ได้ไกลสุดลูกหูลูกตา ซึ่งคำว่าส่งมาจากภาษาอีสาน แปลว่ากางเกง ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า ชื่อนี้ชาวบ้านช่วยกันตั้ง เพื่อให้สื่อความหมายว่า หากผู้ใดมาถึงที่นี่แทบจะได้ตากกางเกงจากเหงื่อที่ท่วมตัวนั่นเองค่ะ ความสวยงามของธรรมชาติอาจเกิดขึ้นจากความธรรมดาที่อยู่รอบตัวเรา อย่างเช่น สะพานหินธรรมชาติ และภูผาป่าไม้ที่บ้านท่าลี่ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ ที่รอคุณผู้ชมเดินทางมาสัมผัส ในความมหัศจรรย์ที่สร้างขึ้นจากธรรมชาติค่ะ